มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว อาหารแปลกๆสำหรับช่องผมนะครับช่องอื่นผมบ่รู้ นี่คือผักกันจอง หรือตาลปัตรหรือสีหรือผักตบหรือ อิหยังก็แล้วแต่ไผสิเอิ้นครับ ลวกแล้ว ส่วนนี้ผักบุ้งแหล่ๆดำๆนี่คือผักบุ้งลวกแล้วคือกันพี่น้อง นี่เครื่องพี่น้อง พริกสดหั่น ผักชี กระเทียมหั่น ข่าหั่นใบมะกรูดหั่นด้วยครับนี่ใบมะกรูดนี่บักนาวพี่น้อง ผมสิเฮ็ดลาบ ลาบผักกันจองเด้อพี่น้องเด้อ มามามาเบิ่งนำกันพี่น้อง ผักกันจองกับผักบุ้งใส่ลงไปเลยพี่น้อง เนี่ย ใส่ลงไปแล้ว ตามด้วยเครื่อง เครื่องปรุงต่างๆใส่ลงไปเลยพี่น้อง เนี่ย ใส่ลงไป มะนาว มะนาวก็บ่ค่อยมีน้ำพี่น้องเอ้ย มีแหน่บ่มีแหน่ พ่อใหญ่ชูขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ไผสิเฮ็ดแซ่บปานใดผมก็บ่กินคันบ่ใส่พ่อใหญ่ชูมักคัก เข้าผมได้เลยเด้อพ่อใหญ่ชูเด้อ มาได้แล้วมาได้แล้วน้ำปลานี่ก็มาได้แล้วพี่น้องมาได้แล้ว ผมใส่แต่นี่แหละมาได้แล้วเด้อ เข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว น้ำปลาไอ้ปลาร้าเดี๋ยวบัดนี้พี่น้อง ขาดบ่ได้ตัวปลาร้า ข้าวคั่ว ใส่หมดนี่จังหอม คั่วไว้หลายอยู่พี่น้อง พริกป่นพริกป่นเนี่ยเป็นกระสอบพริกป่นเนี่ย เอา คนโกเละโกเละไปโลดพี่น้องนี่นี่ อืมหอมตัวละ พอใส่ข้าวคั่วก็ไปมังนาวไปหอมไหมพี่น้องบัดนี้ แม่บัดนี้ ลาบ ผักคัดจองประโยชน์สรรพคุณหลายพี่น้องผักคัดจองนี่ ไปเสิร์ชหานะเด้อพี่น้อง ใน Google ผมบ่ได้เอาข้อมูลว่าให้เบิ่ง แต่ว่ารู้ว่าสรรพคุณหลายพี่น้องผักคันจองเนี่ย อืม ซิมมันก่อนพี่น้อง อืม ว่ามันลาบงัวพี่น้อง เดี๋ยวจะไปกินนำกัน มาตักเลยพี่น้องตักตักเสิร์ฟทีนี้ เดี๋ยวไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้พี่น้อง ไว้ให้ นางเอกกินน้ำ นางเอกสิได้ซิมหน้าพี่น้อง โรยลงไป ไปพี่น้องไปกินนำกันบัดนี้แซ่บๆนำกัน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้องเด้อ มามามา อาหารแปลกๆในช่องผมพี่น้องแต่ช่องอื่นผมบ่รู้ ลาบผักก้านจอง กับผักบุ้งพี่น้อง ลาบคือลาบงัวนี่แหละมามามาลองนำกันครั้งแรกพี่น้องว่ามันสิเป็นจังใดผ่านหรือบ่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เอา ก่อนอื่นก็ ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงแรงใจในเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆมามามา ผักก็มี ยอดมะตูมหรือยอดมะฟิดเด้อนี่พี่น้อง บ้านผม ผักสุภาพลวก มะแข้งหรือมะเขือพวง อันนี้แม่นผักแพรวพี่น้อง ผักแพรว ใบหูเสือ แล้วก็มี หมากผักกระถินพี่น้องหมากผักกระถินกับยอดผักกระถินน้ำ มีลูกโดดพี่น้อง ข้าวเหนียวเด้อข้าวเหนียวพี่น้องฮ้อนๆมามามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มาเด้อมาแซ่บๆกันหอมอันนี้ก็หอมพี่น้อง อุ้ยหอมห่วยๆ อันนี้ก็หอม มามามาพี่น้องมา ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจผมคือเก่าพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้องเด้อโดยบ่ข้ามโฆษณาขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องมามามา ผักเนี่ยผักสวนครัวปลูกไว้เองได้พี่น้องนี่ผมปลูกไว้เองทั้งหมดนี่แหละ ก็มีเออนี่บ่ได้ปลูกพี่น้องผักสุภาพนี่ เดี๋ยวจะหามาปลูกอยู่ มันเนื้อที่มันบ่พอนะพี่น้องมันหน่อยๆนึง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ผักคันจอง อืม อืม ผ่านผ่านพี่น้อง ตาบ้อนเราเก็บฝากมาให้ เก็บฝากมาสมุนพี่น้องผัก ขอทาสวดพี่น้อง ตามธรรมเนียมพี่น้อง เปิดตอม เปิดตอมรสรับ รสชาติ ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียม หาหน่วยพี่น้องมื้อนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า จวดขนาดพี่น้องเอ้ย เขียวนี่ลูกโดดเด้พี่น้อง ผักกันจอง ผักก้านจอง หรือตาลปัตรหรือสี ผักแพ้ว ผู้บางคนก็ว่าเหม็น ผู้บางคนก็ว่าขิว แต่ว่าผมว่าหอม เผ็ดตัวละพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิหา ผักอันนี้ผักกันจองเนี่ยมาเฮ็ดเมนูใหม่ให้ให้เบิ่งให้กินเด้อพี่น้องเด้อให้ชม เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้อง เราต้องเฮาสิเฮ็ดสรรหาในเมนูแต่ละอย่าง <coughs> อาหารการกินมัน พลิกแพลงได้หลายอย่างพี่น้อง บ่มีผิดบ่มีถูก แล้วแต่คน เฮ็ดสร้างสรรค์คิดค้นหาเองพี่น้อง บ่ใส่ผักบุ้งก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก เอา พอไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อก่อน บู๊ยพี่น้อง ทุกคลิปเลย กินข้าวอิ่มๆแล้วก็กินน้ำเย็นๆมีแห้งยาวๆพี่น้อง ผมก็จะบอกเยอะสิทุกคลิปเลยเพราะว่ามันแม่นอีหลีพี่น้อง เนี่ยน้ำเย็นๆใส่น้ำแข็งพร้อมนี่พี่น้อง โอ้แซ่บเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้แต่มันอิ่ม บางมื้อก็กินได้หลายบางมื้อก็กินได้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน แต่อาหารแต่ละมื้อ มันก็แตกต่างกันไป มันก็อร่อยมันก็แซ่บนี่แหละพี่น้องบ่มันบ่แซ่บดอกแต่คนเฮาอ่ะ มันเป็นที่ว่าการขับย่อยอย่างนี้ บางนี่กินได้หลายบางมื้อกินได้น้อยกินกับแจ่วกับหยังก็แซ่บแล้วแต่นะพี่น้อง เอา สำหรับเมนูเนี่ยพี่น้องเราไป search หาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผักก้านจองเนี่ย ผักก้านจองนี่แหละมัน มีประโยชน์หลายพี่น้องตามที่ผมเข้าไป search เบิ่งเบิ่งคร่าวๆมันมีหลายแล้วเขาเอื้อนได้ แต่ละภาคแต่ละพื้นที่เอื้อนบ่คือกันเด้พี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง มันเป็นผักที่ว่าเกิดตามท้องไร่ท้องนา เกิดตามที่มีน้ำแน่ น้ำ มีน้ำขังเพราะอุจุอิจินะพี่น้องเพราะอ๋อเจาะไอ้แจ๊ะ <laughs> มันเป็นคำ อีสานเนาะพี่น้องผู้บางคนก็อาจสิบ่ฮู้อีหยังอ๋อเจาะไอ้แจ๊ะอุจุอุจุไอ้จ๊ะเพิ่นสิว่า มีน้ำขังหน่อยๆนะพี่น้อง แต่ข้อมูลผมก็บ่ได้แน่นหรอกพี่น้องแต่ว่า เท่าที่เห็นมาตามอีสานตามไร่ตามนาตาม มันสิขึ้นนะพี่ตามคางคางคลองคาง หนองคาง ห้วยจังซี่นะ แต่ซุมื้อนี้หายากเลยพี่น้อง ที่หายากที่มันสิไปขึ้นจังซั่นนะนะเพราะว่ามันบ่ค่อยมีแล้วทงไร่ทงนา คนก็เลยเอามาปลูกขายพี่น้องซุมื้อเขาเจ้าปลูกขายได้เลยผักตบเนี่ย ผักไอ้บ่แม่นผักกันจอง หรือตาลปัตรฤาษี บางคนก็เอิ้นผักตบเลยพี่น้องแล้วแต่ผักตบผักพาย ผักกันจอง ใบ ตาลปัตรฤาษีก็แล้วแต่สิเอิ้นเอิ้นได้หลายอย่างแต่ละภาคแต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกันพี่น้องเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้อง จังได๋ก็ลองไป จัดเบิ่งพี่น้องแซ่บแซ่บอีหลีสิเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นกินก็ได้ไปต้มไปหยังก็ได้พี่น้อง หรือกินสดก็ได้ สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนเด้อพี่น้อง จังไดก็ขอฝากคลิปไว้ ฝากเบิ่งคลิป เบิ่งโฆษณานำแน่พี่น้องจังไดก็ได้ ก่อนจากก็ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข้อย่ามามาเวียนร่ำร่ำรวยรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุ เอาสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนน้องบ๊ายบายสวัสดีครับ